สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิบอันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ อี พี ที่หกสิบสามนะครับวันนี้เราขอนำเสนอพระกรุวัดเงินคลองเตยจะมีรุ่นไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์เล็บมือเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์พระสังกจายเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์ป่าเลไลเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์ซุ้มกอเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์เข่าเอียงเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์สมาธิห้าเหลี่ยมเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์ปางเปิดโลกเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์นาคปกเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์สังกติเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระกุวัดเงินคลองเตยพิมพ์พระคงเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ